พูดถึง New Future นะคะ อนาคตใหม่กับโลกใบนี้ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเหลือเกินนะคะ ไม่ว่าเกิดวิกฤตสุขภาพ วิกฤตเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็ Digital Disruption นะคะ ผลกระทบที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีอย่างรวดเร็วเนี่ยนะคะทำให้เวลาที่เราคิดถึงความสำเร็จบนโลกใบใหม่ใบนี้เนี่ยนะคะ เราจะต้องคิดต่าง สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นก็คือ ความสำเร็จตรงนั้นเนี่ยเราต้องใช้เวลาที่สั้นลงนะคะ ใช้เวลาให้เร็วขึ้นเพื่อประสบความสำเร็จ เพราะว่าเราจะได้ใช้ชีวิตนะคะ อย่างอิสระแล้วก็มีชีวิตที่จะเติมเต็มทุกบทบาทในชีวิตของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นบทบาทของการเป็นพ่อแม่ที่ดี การเป็นลูกที่ดีนะคะ เป็นเพื่อนที่ดี เป็นพี่เป็นน้องที่ดี หรือแม้กระทั่งเป็นนักธุรกิจที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะ ย่นเวลาความสำเร็จตรงนั้นเนี่ยนะคะ เราต้อง ทำยังไง ความเก่งของเราคนเดียวเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยไม่ได้ความเร็วตรงนั้น สิ่งที่จะทำให้เราแข็งแกร่งแล้วเร็วขึ้นก็คือการประสานความเก่งนะคะ กับใครบางคนหรือองค์กรบางองค์กร การที่เราจะเลือกใครสักคน องค์กรใดสักองค์กรที่จะมาประสานความเก่งกับเรา ในเมื่อเราต้องทุ่มเทแรงกาย แรงสมอง แรงใจ การเลือกครั้งนี้จึงพลาดไม่ได้ค่ะ การที่เราจะผนึกความเก่งของเรากับใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะคะ ซึ่งเราไม่ได้ต้องการความสำเร็จแค่เร็วเท่านั้นนะคะ เราต้องการความสำเร็จที่เร็วเข้มแข็งแล้วก็ยั่งยืน การที่เราจะเลือกเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆค่ะ เราจะต้องดูที่ไหนนะคะ ดูที่ purpose เป้าประสงค์ขององค์กรนั้นๆ ดูว่าเขามีเป้าประสงค์อะไรในการจัดตั้งบริษัทขึ้นมานะคะ เขาเกิดมาเพื่ออะไรกันแน่ Unilever Life เนี่ยเป็นธุรกิจของ Unilever นะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ด้านความงามและสุขภาพระดับพรีเมียม แล้วเรายังใช้นวัตกรรมระดับโลก เพื่อต้องการให้ผู้บริโภคเนี่ยเห็นผลลัพธ์ที่ใช้แล้วดีจริงนะคะ ผ่านแพลตฟอร์มที่ modern ทันสมัย ถ้าพูดถึงแบรนด์ความงามของเรานะคะ คือแบรนด์ Aviance นะคะ เกิดมาเพื่ออะไรนะคะ แบรนด์ Aviance เนี่ยเกิดมาเพื่อที่จะดูแลนะคะ ให้ผู้หญิงของเราเนี่ยนะคะ มีสุขภาพผิวที่ดี ดูดีนะคะ แล้วก็สวย แต่มองลึกลงไปอีกค่ะ เรารู้ค่ะว่าผู้หญิงสวยเนี่ยจะมีความมั่นใจนะคะ การที่ผู้หญิงมีความมั่นใจเนี่ยก็จะทำให้ผู้หญิงเนี่ยประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นจริงๆ Aviance เนี่ยนะคะเป็นแบรนด์ที่ดูแล เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนนะคะในด้านความงาม ให้เกิดความมั่นใจ เปล่งประกายส่งพลังบวกออกไปให้กับคนรอบข้างนะคะแล้วนั่นแหละค่ะจะเป็นความสุขความสำเร็จที่แท้จริงส่วน Beyond ค่ะ Beyond เป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์สุขภาพของเราชื่อก็บอกแล้วนะคะว่าเหนือกว่านะคะพลังชีวิตที่ไร้ขีดจำกัดเพราะเรารู้ว่าการดูแลสุขภาพที่ดีเป็นสิ่งสำคัญนะคะการที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยพื้นฐานเลยนะคะจะต้องมีสุขภาพที่ดีแค่คิดง่ายๆค่ะวันนี้เราตื่นขึ้นมาเนี่ยเราปวดท้องปวดหัวเนี่ยนะคะมันก็บั่นทอนชีวิตเราไปซะแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย พื้นฐานที่สำคัญเลยที่คนเราจะประสบความสำเร็จคือการมีสุขภาพที่ดี นั่นคือความเป็น Beyond ของเรา เพราะเราเชื่อว่าแบรนด์ของเรานะคะธุรกิจของเราเนี่ยจะเป็นผู้ดูแลแล้วก็สนับสนุนนะคะให้ทุกคนได้เปลี่ยนแปลงชีวิตได้มีความสุขความสำเร็จเป็นแบรนด์ที่ดีที่สุดค่ะที่จะทำตรงนี้ได้นะคะและเมื่อพวกเราเนี่ยหลายๆคนได้เปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วเราจะรวมกันเป็นพลังบวกนะคะไปสู่วงกว้างทำให้เราสามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ค่ะ โตด้วยกันนะคะสำเร็จด้วยกันมีความสุขไปด้วยกันนะคะ New Future Together ค่ะ